กำไร
พันเลยสองกับบ่อันนี้
กับหกสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทั้งกักทั้งกกทั้งเต่งกันนะ
ไม่มาแข้งไรวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสามห้าสามกันนะ โอ้ย ลงเถินขึ้นแล้วก็บ่ลงคือ
สิบใบบ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ปกติกินยามันลงนี่
ห้าเอียว
บ่ลงนะแก๊สมันแห้ง เอียง
หาเอียว
หาเอียว หาเอียวหาตำ เอาเต็งหาไปใส่เต็งหกเลย อันนี้ใส่ ใส่สีดอก
เหมือนเทียบบ่มีหกก็สิมีสามตัวเอาเต็งหกลงมาเต็งสามเต้ อือนี่ละ
เดี๋ยวจะจะ
จวด
ไปพ่อ
อ่ะ
เจ๊เนี่ยเปิดไปเจ๊
ชม
ช่วย
อืบ
หกมันมาอยู่แล้ว เห็นบ่
นั่น
เต็งหก
หกเอียวเอียว
ว่ามีเดือหกสูง
บ่มีเลย
เออจักใบละ
จังบาซ้ำ
หนึ่งสองสามสี่
เศร้าใบสองสองอัน
สามหมื่น
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
ของของเจ๊จริงแต่บัตร
หมื่นหนึ่ง
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบ
ของข่อยสองหมื่น สามหมื่น
อืม
แปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหมื่น
โอเค อืม
เหตุหาตามหาเอวออกหกเอว
ยี่สิบ เจ็ดสองสามสี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้าสามสิบ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบ สามสิบ
สี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด เก้าสามสิบ
สำบายดี
ไป
ไป ได้ผู้เดียว ใส่หกสองอันนี้
คือขึ้น คือขึ้นบ่ลงแท้หึ ขึ้นบ่ลงแท้ หือ เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปใครจะเอา
อืม
อีหยังสีตัง
อยากของเจ้าของเนี่ยละ
เอาแต่แม่ผู้ใหญ่
ฮะ
เอาแต่แม่
เดี๋ยวคุณท่านเดียวเจอ
อยากได้อะไร
สี่ห้าหกแล้วก็เต็งสูงอ่ะ
อืมแล้วก็เฮ็ดจังซี่โลด
เออ เอาไป ว่าสิเอาบ่หกห้าสามเต็งหก กักหกห้าละ กักหกห้า
ต้นไหนเนี่ยเอาเบิดเลยบ่หรือจังได
ดูนะ
เอาจุ่มนี่
เอาแต่ซ้ำนี่มันบ่
อืม
กักหกห้า
กักหกห้า หกห้าสามที่เหลือกะหกสูง
อืม เอาเบิ่ง
เอาแต่ตกกากมา มันเต็งสอง
หืม เก้าหกห้านะ
อืม
เอาขึ้นมาเต็งสอง
อืม
ก็ซ้ำนี่ตัวนี่
อืม
ซ้ำนี่ตัวนี่
เออ
นี่บ่
อืม
ตัวต้นนี่บ่มันบ่
ตัวต้นหกห้าสามที่เหลือหกสูง สามหกนะอืม
เต็งสูงได้สบาย
ห้าสามสอง
เต็งต่
ติงตำติงสอง
สามสองตัวนี้บ่ได้เอาเนาะ
เต็งตามแต่ว่าเราไปเต็งหกข่อยเอามา
ตัวนี้บ่ได้เอา
กักแต่หกห้า
แล้วกากหกหา
ำได้แต่สามต่ำเด้อ
อันนี้ สามต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยี่สิบใบมันบ่เสียหกจ้ะ
เออ
แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หกห้าสาม อันนี้อยู่หกสูงบ่
หกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองตำสิบ
กินนะ
อืม
สามตำยี่สิบ
อืม เดี๋ยว อันนี้
ใส่ไม้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เนี่ยสามต่ำยี่สิบ
นี่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอาไป
ต่ำข่อยนี่สิบใบ
หกห้าสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
สามตำยี่สิบใบเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
มาที่นี่ อันนี้ของเขียวกาโคหาเนาะ
เออ
จะเอาของข่อยไปไปใส่อันหนึ่งของของข่อยเองปึ้งหนึ่งพอดี
เออสองก้อน
เออสิจ่ายจะจักบาทที่จ่ายหมื่นเดียว
จะไม่ต้องจ่าย
ไม่ต้องจ่าย
เจ้าจากไสมา
ก็ก็บ่ต้องจ่ายหายกัน
เอาจากไสมา
ข่อยเอามาจากกาโคหาแต่ว่าเราเอาต่ำข่อยขึ้นไปของข่อยมีหมื่นหนึ่ง
สองหมื่น
ไม่ต้องข่อยตัวสิจ่ายเจ้าเป็นบ่
ห่วยซ่อมมาแล้วทั้งนี้แหละต้องซ่อมมานี่ซ่อมมาอีกสองหมื่น
อืม
อืม
ของเจหมื่นหนึ่ง
พญาสายันน่ะซ่อมมาสองหมื่น
อืม
เพิ่นเอาเต็งต่ำ
คนละหมื่นแมันบ่ก้อน
เต็ง
แม่น
ละหมื่น
ต่ำสองหมื่นน่ะ ไปใส่กับหกห้าหกห้าหลายมานี่เจ๊ตีขึ้นมาอีก
อืม
บ่อันเอาที่เอาเอาเอาเฉพาะของของเจไหมของเจหมื่นหนึ่งน่ะ
สองหมื่นได้นี่สี่หมื่น
ตามของข่อยต่างหาก
พูนพญาสายันน่ะซ่อมมาสองหมื่น
เออ
ซ่อมลงมาสองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นก็ให้ข่อยเลยเพราะว่าของข่อยเต็งต่ำ
สองหมื่นน่ะผู้ใดได้
ของข่อยข่อยได้
นั่นแหละ
เออก็เจ้าเอาไปเด้อล่ะ
เจ้าจะได้ก็ของข่อยผู้ละปึก
ของเจได้ไปแล้วเด้
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอัน
กับมาหักอันนี้มาโอ้โห
เออ
นี้สองหมื่น
นี่ซ่อมมาสองหมื่นนี่จบนี่
เอาไปค่ะ
เคลียร์กันเอา
เอาไปข่อยเอาไป
อัน
สามต่ำยี่สิบใบ
ยี่สิบอันนี้สิบ
สามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบสองตำ
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของข่อยแปดหมื่น
ไป หนึ่งสองสาม
ได้แล้ว
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เจ็บท้องก็บ่เดือ ไปได้กินหมากไปลงไป เจ็บท้อง
ห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ สองสามสี่
คนกินกาแฟหลาย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไม่ได้กินกาแฟ
มันเป็นก้อนอยู่ตับอยู่ไต
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ หนึ่งสอง สี่
กินอาหารข้าวหลาย
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เรื่องแสบอยู่ดอก
อืม
จักยังตัวยัง
หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
มันแสลง ไม่ได้กินโดน
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
แปดหมื่น
แปดหมื่น
อ่ะฟังได้อ
อีเถากับมาห่วงได้เหมือน กินปลาเผายังไม่แรง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฮ็ดผักเฮ็ดเนี่ย บ่ขึ้นสี่เย็กเทียมาเต่งสี่มันกันน่ะ สี่อะไรเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้า สองสามสี่ห้าหก สี่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อย่างละสิบ
เอี่ยวก็บ่เห็นขึ้น อ่ะ
โอ้ กินน้ำหอมแห้งแรง
หอมบ่เจ๊
ไอ้แม่ บ่แล้วข้อยสิเวียนหัวนี่ติ
อิหยัง
น้ำหอม
เจ้าก็เอาจั่งซี้ครับ
เอาหก
ข้อยบ่ค่อยเข้าไปใส่น้ำหอม ข้อยฉีดใส่แต่ตู้
หกสูง หกสี่เต็งหก อันนี้มาเอียว ตำเอียวเต็งตำ จบ
นี่วะ
อืม
ชิมไป
เต็งต่ำ
อืม
อ่ะ สี่สองเอียวสิ
เอาบ่เจ๊
อืม
ก็เจ้าเรียนตามน้องข่อย
อ่ะเบิ่ง
เรื่องข่อยนี่แหละ สู้ข่อยเอา โอ้
สี่เด้
หกสองเอี้ยว
เก่งหกข่อย
บอกเอ้
ยังได้สองเดียวอีกอยู่โอ้ยังได้สอง
ย เออ
สองต่ำ
ตำอยู่ ว่าสามารถอยู่รักสี่เขาจะมาเต็งสอง
สองเอียวนะลงเดียว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม สิเป็นอันสี่ก็บ่เป็น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้า
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
ยัง
สองต่ำมาเด้
มา
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบหกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สามสี่สิบห้าสิบหกไป
ยี่สิบเจ็ดอ่ะ บางตอนเห็นเอามาตีทะเบียนเปิดได้กับไปกิน
นะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โหดแท้เหรอ อยู่ประมาณเที่ยวสี่
บ่มาหรอก
สองสามสี่ห้าหก
เอ้า
ป้าทุกคนอยู่ที่ต่ำใช่ไหม
กัน
เหี้ย มันมาสี่หาสี่เอียวของเรียนสี่สอง เพราะว่า
นิ่งยัง
ก็มาจุ่มกันอยู่นี่เราเป็นเต่าขึ้นไปใส่หาใส่หกแท่งเต็ง อ่ามันจะมาสี่หาหกบ่เนาะ
อ่าชม
อ่ะจมจมจม เออ
ห้าสามสอง
บ่มีเอี่ยวหามเออกูเลยเสียต่ำ
สองหมื่น
ถึงไปเสลอกันเลย
ได้เบิดอยู่ดอก สิได้สองต่ำสามต่ำสามสอง
เศร้าเศร้าเศร้าสี่กูบ่เล่นมันออกกูก็บ่เล่นมึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เมื่อมันออกก็บ่เสียใจเลย
โอ้ตาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
น่าเลย
เอาเจ๊เอา
เจ็ดแปด
เอาดูหมอมาขอลง
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปสองต่ำ
บ่อยบ่บ่บ่
อันนี้สามหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหมื่นไป
เสียต่ำสองหมื่นเนาะ เป็นสี่หมื่น
เอาอยู่นี่ก็ได้นะ
หนึ่ง
สามหมื่น
อืมเอาอยู่
สองสาม
หก
นี่ก็ได้สี่หมื่นพอดี
สี่ห้า
อืม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่นพอดี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
มันได้ว่าสิไปเฮ็ดโบก็มีแต่อุปสรรค
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบไป
ไม่สิตายกว่า
เอามาหยำน้ำไหม
เลยแต่ตา สมที่ตาสีบอดแห้งไปป่ะ
บ่ คือว่าเห็ดพริกเกลือจิ้ม
มันบ่สม เจ๊ยำเอ้าสองตำนี่เจ้านอนลงขอสิ
เอามันมีทุนเลยเนาะเรามีทุนเนี่ยเราก็เน้นตัวเก่านี่แหละสามสองตัวอื่นหามาใส่อีกตัวหนึ่ง
เอา เก้าสิบ
จะหาตัวไหนใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็มเต็มนี่หาสี่เอียว
จะซื้อถือสิ
ห้าสี่เอียว
เดี๋ยวนายจะก็กายจะก็จะคนละสีฉันจะเอาอะไรดีล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองสามสี่ห้าหกไปได้เจ๋ไหม
เจ๊บ่ได้เต็งบ่
เอาเต็งหกมาเต็งต่ำเด้อ
อืม
นะเอานี้เด้อห้าสามสองที่เหลือมาผ่าปาก
อืม
เอาไปเบิ่งนะ
อืมเอาแต่ทาง
เป็นเอาแต่ส้น
อืม
หาสามสอง
อืม
แล้วก็ที่เหลือผ้าปาก
อืม
ตัวเต็งเต็งต่ำ
อืม
อ่ะเปิด
กินใส่มันให้มันทางท้องลงให้เต็มเต็มห้าสี่เอียว
หาซีเอล
เตียน
ตัวนี้หาสามสองมันบ่อันนี้
ยี่สิบใบ
ยี่สิบใบ
เสียไปเลยคุณอืม
บ่ถือเด้อหาสามสองกินอันนี้ผ้าปากเนาะ
อืม
อันนี้เต็งต่ำเนาะ
ต้องไป
หนึ่งสองสาม
ไม่ค่อยเนาะ
เด้อ
ของเราเบิดอะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกหนึ่งสอง
เอาสีเอียว
ไม่เป็นไร
สามสี่ห้าหก
ยี่สิบใบเสียอยู่
อันนี้ สิบสามสิบสามสามอีกหมื่นสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่ะนี่ตามเอียวไป
สองหมื่นหกแล้วนี่
เอามากินไหม
อันนี้ห้าสามกินหกสามสอง
ยำใส่มัน
อันนี้เต็งต่ำเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
มันลง
ผสมนะเจ๊
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
พอดีกิน
หกหมื่นเอา
เย่มาซอยข่อยตัวนี้
เดี๋ยวให้อีก
นี่สามหมื่นอันนี้ก็สามหมื่น
อืม
ในอีกสี่หมื่น
เย่มาซอยข่อย
ใส่
หนึ่งสองสามหาสี่เอียวเนี่ยหนึ่งสองสาม
หาที่เอียวเขาแสนหนึ่งกับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แสนสองแล้ว
แปด
หาอีก
สิบสิบเอ็ด
หมื่นก็
หกหมื่น
สิบสองสิบสามสิบสี่
เป็นแสนหนึ่งต้นทุน
แสนสอง
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
เอาแปดหมื่น
ยี่สิบใบกับแสนสองกับทุน
สอง สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะห้าต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ
สิบ ยี่สิบใบกับแสนหนึ่งแล้วบ่ล่ะแล้วก็ทุนเขาสอง
เออเอา
ห้าสิบหก
หมื่นนั่นเด้
โอเค
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ยังเหลืออีกหกหมื่นให้ไป
แม่น
สองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอา
หกหมื่น
เออเต็มอัญญาอัญญาอุบานเนี่ย
ไปห้าเอี่ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มัน
หาซีเอียวคือว่าใส่ซีเอียว
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าห
อ๋อมันเต็มแล้ว
ว่าท่านได้เต็มแล้ว
สิบ
เต็มแล้วแต่ตัวแต่ที่หาซีเอล
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว่าอีใส่สีต่ำอีกบ่ได้อยู่นี่
ยี่สิบใบก็เต็มละ
เก้าสิบ
ว่าจะลงไปเอี่ยวเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่หมื่นสองสามสี่ห้า
สองต่ำเอิ้นสองสาม
แค่บ่ได้
หกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหนึ่งสองสามสี่
บ่เก็บคิง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ เป็นสอง
เกี่ยจะลงหยัง
ข่อยเอาหกมาเต็งต่ำดิ
จะลงหยัง
ลงยังข่อยก็ลงสามสอง
สามสองเพิ่นเล่นสาม
อ๋อ
สอง
สอง
ก็จะคอยคอยคิดหาว่าเขาได้เขาได้ยักเจ้าบ่บ่ได้
ต่ำ
อ่ะเบิ่ง
ยัก
ยากอยู่แต่ว่าบ่ถือ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
จ้า
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อือหือ สามสี่ห้าหก สองสามสี่ห้าหก มาแล้วหกสามเอียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามเอียว อืม
เขื่อนตัวนี้มาดีกว่า เขื่อนชุบ
อืม
ไป
ห้าสามสองมาเจ๊
อืม จะเมาโดดไปยัง
บ่เอา
กระเทือนจะเอา
เจ้าไปใส่ใส่ ห้าสามเอี่ยว
เอามาปีก่อนหก
โอ้ยหกสามเอี่ยว
อันนั้นบอกท่านได้เขื่อนได้เขื่อนเอง
นี่เอาแต่ตัวนี้ สองสามกับหานี่
อืม
สามสอง
หกสามเอี่ยว
หกสามเดียว
อืมเอาแต่ตัวนี้
อันนี้จะไวนี่
เอาไปมองเก้ามันโหลดได้เด่น
อ๋อได้อยู่
แค่นั้นล่ะ
อืม ได้เด่นนะ
นอกนั้นกับของข่อย
อ่ะเบิ่ง
เด่นก็เด่น
ได้เด่นนะคะ
เด่นก็เด่น
เด่นนักเด ห้าสามสองหก
ห้าสี่สอง
โอ
ห้าสี่สอง
ห้าสี่
้ย
อืม
สองอันนี้ นี่ถือ เนี่ยตรงนี้
เต็งผิดชีวิตเปลี่ยน
นี่
เต็งผิดชีวิตเปลี่ยนกี่ใบเอ่ย
สิบใบเองมันมากเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้
เต็งซีแสดงงั้นเต็งสามเสิร์ฟ
อีกจ่อย
จิบจิบ สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่
ว่าปัญญามาถือแต่ว่า
ใหญ่มัน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เอาข่อยเมาแล้วเจ้าคือใจคุณพระ
แล้วเมาเลย
ฮะเพิ่นเอาขึ้นมาคือเก่าได้เล่นบ่แม่น
ข่อยเอาแล้ว
ว่าได้
บ่
โอ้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 
เด่น
เนี่ยไปไหมเนี่ย
เออโอเค
โอ้ได้เล่นได้เล่น
อันนี้อันนี้บ่ได้เอาบ่
เข้าใจไหม
บ่เอาแต่จัน
เอามา เข้าใจ
หนึ่ง
สอง
ไหมคำว่าได้เด่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่
เอาเราได้เล่น
เธอเข้าใจมาอีก
ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง
ซาวใบ
สามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสาม
เจ็ดแปดเก้าสิบไป
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
โอเค
อ่ะฟัง
ยักบ่ถือ ตัวที่ยักบ่แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ให้อยู่หน่อย
หกเจ็ดแปด
ให้อยู่บ่ว่าถือเป็นแสนคือข่อย
โอ้ขอว่าร้ายหรอกเอาแต่เด็กขนมหนึ่งสอง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะเล็กเธอหน่อยเลยเจ๊
สองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ที่ปวกกัดใหม่เห็นบ่ อ้าวใหม่มันจะมาขาดอ่ะปวกกัดจะกัดแต่อย่างใด
หกห้าสาม สองสามสี่ห้าหก ปาก
อืม
อืมลูกนี้คือเป็นตะแม่งตะแม่งเนาะ หกห้าสาม ไป
หกห้าสามมามาใส่หนึ่งสองสาม อืม หกห้ามาใส่ สามต่ำ
เออ
โอเค
ไปหมดทั้งหมดทั้งมวล หกห้าสาม เอาขึ้นไปกักห้าหก
ตัวใดแน่
อันนี้ ตัวเต็งนี่
เอาซุ่มใดแน่
ตัวเต็ง
จะเต็ง
ตัวเต็งเก้าขาหกแล้วตัวต้นเอาวะ
อืม ตัวต้นก็
ตัวต้นเอาตัวใดแน่ตัวต้นเอาตัวใดแน่
หกสูง
เอาจากอันตัวเถอะ
เอาตัวนี้
ตัวต้นเอาตัวใดแน่
หกสามของข่อย เอาตัวอยู่ในวงนี่
นี่เอาวะดิ
ส่วนข้างในเนาะ
บ่
เอาแค่นี้
เออ ใส่หกสูง
อยู่หกสูง
อืมเกินมา
เกิน
ได้สาม
เกินเกินน้อยหนึ่ง
ไหม
ได้สามหมื่น
บ่
สาม
เกินอยู่
ถึงบ่ถึงบ่ถึงสามหมื่น
หมื่น
หมื่นหนึ่งสองหมื่น สามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่นเจ
สามหมื่นหา
สามหมื่นหาได้เยอะไปเปิด
ไป
หกสูงเอามาผ้าแดง ทั้งหมดของเราเน่ะ
โอเค
ผ้าแดง
ไปเปิดดูสิ
เอาเปิด
คนบ่เคยพาแดงมีอยู่
ปึ๊บ
น่ะ
ตำ
หาสองเอี้ยว
น่ะเห็นไหม
แม่มึงดิ
ในสองเอียวอยู่เด้อ
อ่านี่ขึ้นไปเนี่ย เก้าหกห้า
เออเออ
ติ่งสองด้วยจ้า
อันนี้ผ้าแดง
เต็งสองเต็งต่ำแม่นบ่นี่
อันนี้เจ้าต้องจ่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบ
สิบใบ
สองเอียวหกใบ
หกใบ
อืม
โอเค
อันนี้กิน
กิน
กิน
มีสามใบ
อันชุ่มบ่ถือเพิ่นบ่เอา โอ้ยเงือดไหลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
คนละหมื่นไป
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวสิเอามาร่วมกันไหมขอท่านในใจอยู่ไหมเจ้าอยู่ซื่อๆสักวันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
คุณว่าโอเคแล้ว
เดี๋ยวสิจ่าย
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
เมื่อ
เต็งต่ำ
สี่สิบห้าสิบหก
ได้จ่ายอยู่
กับเต็งสอง
เจ็ดสิบแปด ซ้ำอันละสิบเก้าเด้อสิบเก้า
สิบเก้าใบจะมือ
อ่ะเดี๋ยวขอยสองหมื่นเก้า
มันเก่าเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอ่ะ หมื่นเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ยี่สิบใบ
อืมเขาเหนียว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะหนึ่งสองสาม
แต่หมักฝรั่ง
เจ๊มาไหมวันทุกข้อเจ้า เหม็น
เม่นทุเรียน
เหม็นเอ้ยเราเลยจิบ
เขาได้ปลูกไว้
เศร้าเจ็บท้องก็เลยสิปวดหัว
ข่อยคือบ่ได้กินมา
เอาเต็งสองกับเต็งต่ำ
กินเยอะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทำไมติงตั้ม
หนึ่งสองสามโอ้
อืมได้กินแล้วบัดนี้กินบักทุเรียนใส่ตู้เย็นมาเนี่ยใส่ใส่แอร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไว้ของร้านมันเป็นหอม กับตู้เย็น
อื้อหือ
เฮ้ย
เนาะ
ออกจากท้องก็แล้วสิมาหัว
สองตำสองเอียว
วินหัวแล้วบัดนี้เอาทุเรียนมากินใส่แอร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองเอียวตัก
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่
สองสามสิบใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
กินบักทุเรียนกับเขาวบ่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อืม ถ้าได้กินอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบไป หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยังเนี่ย
สองต่ำนะคะ
อัน บอสสองเอียว
สองเอียว
เอามาทิ้งซะยังสองต่ำ
ที
เอาหนึ่ง
มันไกลๆกัน
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คนมันแหงมืออยู่ดอก
คนแห่งอยากได้บ่ได้เจ๊
มันแมงมืออยู่
หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ทำไปใบเนี่ยส้มหาจีเนี่ย
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ย